สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทรถสวยอีกแล้วนะฮะวันนี้เอา ฮอนด้า Accord นะครับ 2.0 EL ปี 2017.18 นะครับก็เป็นปลายโมเดลของปี 17 นะฮะ โฉมหน้าก็ ไม่ได้เช็คนะครับ ปรับเปลี่ยน นะฮะ รูปร่างหน้าตาให้มาเป็นโฉมปี 2018 แบบเต็มตัวนะครับก็เป็นปลายโมเดลนะครับ คันนี้ 2.0 EL นะ ก็เป็นรถลำดับที่2นะครับ ลำดับที่2ก็ทางร้านนี่แหละเป็นลำดับที่2นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับตัวนี้ใครที่กำลังหาอยู่นะครับตัวท็อป สีมาตรฐานนะครับ standard รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนัก เป็นรถคัดเกรด A ก็คือพูดง่ายๆว่าทำสีรอบคันไม่เกิน 20% นะครับ ร่องรอยการใช้งานก็ ถือว่ามีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกสเกิร์ตรอบคันพวกนี้นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆอันนี้รับประกันได้เลยนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ปี 2017.18 นะครับคันนี้นะครับเครื่อง 2.0 EL เป็นตัวท็อป นะฮะ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองศึกษาเป็นข้อมูลนะครับเปรียบเทียบนะฮะ เรทราคาคันนี้ก็ตั้งไว้ที่ 789,000 บาทนะครับ 789,000 บาทนะ ภาษี ต่อไปถึง มีนา66นะครับ ออปชั่นก็อย่างที่บอกนะครับรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนแล้วไฟ LED เต็มระบบนะครับ รวมไปถึงตัวท็อปเนี่ยอย่าง EL เนี่ยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแนวเส้น LED ที่กระจกข้างแล้วก็ มี Honda Lane Watch นะครับ ล้อขอบ 18 นะครับ ล้อแม็กนะครับสเปคเขาเป็นขอบ 18 ตัวนี้เน้นในเรื่องความสปอร์ตนิดนึงนะครับ ถือว่า ก็ รัดยางปี 21 นะครับทั้ง4เส้น ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ก็สไตล์รถผู้บริหารนะครับที่ ให้ความโดดเด่นให้ความสปอร์ตขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่ก็หรูหรานะครับ ในยุคของ ปี 2017-18 ยุคนี้นะครับ ความโดดเด่นความกว้างขวาง ภายห้อง โดยสาร นะฮะ OR ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์ของรถระดับ ผู้บริหาร ระดับ D segment นะครับ ก็มีการแข่งขันกันสูง นะ ออปชันด้านหลังนะครับ มีกล้องนะครับ กล้องถอยเซ็นเซอร์4ตำแหน่งนะแล้วก็ในตัวกล้องเนี่ย ก็จะมี guide lane นะครับ เป็นเส้นนะครับ หมุนตามพวงมาลัยนะ ระบบเชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะครับ ประวัติไม่เคยติดแก๊สนะฮะตัวนี้ประวัติดี ในเรื่องของ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงก็รองรับได้ถึง E85 นะครับ แต่ถ้าชอบขับสนุกก็เติมน้ำมันปกติเรานี่แหละนะครับ กระจกทุกบานนะครับ มีโลโก้ ฮอนด้า นะครับ ชัดเจนนะฮะ ในส่วนของภายใน นะครับ ประตูทั้ง 4 บานก็มีไฟ welcome light นะครับ รวมไปถึงที่เขี่ยบุหรี่นะอันนี้ก็สไตล์ของรถ ที่เป็นรถผู้บริหารนะฮะในยุคนั้นอยู่นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับ ม่านไฟฟ้านะครับ ไฟส่อง ส่วนสว่างส่วนบุคคล มือจับหลังคาประมาณนี้นะครับ สะอาดนะครับ ตัวนี้ดูแลดีรักษาดีนะครับ เจ้าของก็มือเดียวออกห้างนะครับ พอนี้ก็มาเป็นลำดับที่2ของทางร้านเองนะครับ ด้านหลังก็มีแอร์มีอะไร นะครับ ผมเข้ารูปนะครับ สะอาดนะครับน็อตซอกในนอกเดิมๆนะครับ ด้านข้างก็มีม่านนะครับ ใครที่ต้องการความส่วนตัว ก็สามารถที่จะม่านบังแดดได้บังตาได้นะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ มีปุ่มเป็นที่นะ ก็สะดวกสบายนะครับ ก็ตามสไตล์รถที่ มีความหรูหรานะครับ มีระดับนะครับ เปิดตัวราคาล้านกว่านะฮะวันนี้ก็ ตั้งไว้ที่ 789,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดก็ เข้ามาดูมาชมกัน ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ ตอนนี้นะครับ ติดป้าย 9499 ก็คือ ความหมายนะครับบ้านเราก็เน้นในเรื่องของตัวเลข อาจจะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตนะครับ อย่างนี้ก็ก้าวหน้าก้าวหลังนะฮะ ถ้าพูดตามหลักนะฮะ เบาะก็ปรับไฟฟ้านะครับ มีหนุนหลังให้ด้วยนะครับ มีหนุนเบาะให้ด้วยนะครับ เป็นระบบลม นะฮะเห็นไหม เวลานั่งก็สบาย เดินทางไกลก็สะดวก อันนี้มีนวดหลังให้ แล้วก็ มี memory seat นะครับ2ตำแหน่ง นะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแหละนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับล็อกกระจก central lock ล็อกกระจกนะฮะ แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้มี cruise control นะครับ ก็เป็นตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ ปุ่มในเรื่องของการวางสายรับสายนะครับ กุญแจ นะครับ เดี๋ยวผมดูกุญแจให้นะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ แบบนี้นะ ฮะ กุญแจมีดอกเดียวนะครับท่าน ลูกค้านะครับกุญแจมีดอกเดียว กุญแจก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับสตาร์ทรถ warm นะครับอากาศในรถได้นะครับเปิดฝาท้ายปลดล็อกล็อกนะฮะ นี่ปุ่มโฮนี่ปุ่มสตาร์ทนะครับคือสตาร์ทที่กุญแจนะครับเราอยู่นอกรถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ warm อากาศ พวงมาลัยก็เป็น multifunction อย่างที่บอกนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับก็ขึ้นลงเข้าออกนะครับ ปรับตามระดับ ปัดน้ำฝน auto นะครับเปิดปิดไฟหน้า auto นะครับ หน้าจอหน้าปัดก็ ทันสมัยสวยงามนะครับเน้นในความหรูหรานะฮะ แฝงด้วยความสปอร์ตนะฮะ เลขไมล์วิ่งมาแล้ว 103,872 โลนะครับ หน้าจอหลักเขานะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็น่าจะประมาณ7นิ้วได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอกลาง คือถ้าพูดถึงหน้าจอเยอะมากนะฮะ ปุ่ม Engine Start นะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของม่านนะครับม่านหลัง control ม่านนะครับพวกนี้ก็จะเป็น soft นะฮะ นะเขี่ยบุหรี่จุดบุหรี่ นะฮะ USB ต่างๆนะครับ USB ก็ยังเหลืออยู่เลย นะฮะเนี่ย อันนี้ก็ คู่มือต่างอยู่ครบนะครับ ลายมงลายไม้สวยงามนะครับตามสไตล์รถผู้บริหารนะครับถ้าหากใครกำลังหารถประมาณนี้อยู่นะครับถือว่าตัวนี้คุ้มค่านะครับ นะคุ้มค่าสภาพคุ้มค่าราคานะครับนะสภาพสวย น่าใช้งานอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้แล้วนะครับเดี๋ยวลองดับเครื่องดู นะฮะ เบรกมือจะเป็นแป้นเหยียบนะครับด้านล่างนะฮะเดี๋ยวออโต้อย่างที่บอก นะครับ เบรกมือเป็นแป้นเหยียบ นะครับ ที่พักแขน พวกนี้ก็ต่อสายชาร์จต่างๆ HDMI Power Outlet ได้ นะครับค่อนข้างที่จะ ครบนะอย่างที่บอกนะครับค่อนข้างที่จะครบครับ นะครับไปดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะครับตัวนี้ นะถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณเกือบ200แรงม้านะตัวนี้นะครับ ประมาณ170กว่าแรงม้า ข้างนอกเสียงดังหน่อย ข้างนอกเสียงดัง นะครับ เพราะว่า ก็อยู่ติดกับที่ล้างรถนะครับ ฝากระโปรงนะครับสเปคโรงงานเลยก็เป็นแบบ โช้คนะครับค้ำฝา นะฮะอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะครับน็อตเดิมๆเลยนะครับน็อตฝาหน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยขันรอยไข นะครับ ด้านข้างแก้มข้างเดิมๆนะฮะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คอย่างชัดเจน ครับ พวก มาร์คศูนย์นะฮะ เกิน 80% นะครับ ศูนย์นี่เกือบเต็มเลยยังอยู่ครบเลยไม่เลือนไม่ลบนะอันนี้ตามรถที่คัดเกรดเข้ามานะฮะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นอีกคันหนึ่งนะฮะที่ทางช่องของพีทรถสวยนะฮะอยากเอามารีวิวนะครับ ให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับคันนี้มีเล่มนะครับพร้อมโอนนะฮะดูเล่มดูอะไรได้เลยนะครับวินโค้ดอยู่ครบนะครับที่แผ่นสติ๊กเกอร์ต่างๆนะฮะ ราคานี้ก็ คุ้มค่านะครับสำหรับรถขนาดใหญ่ นะฮะ ป้ายทะเบียนก็อย่างที่บอกนะครับ9กล499นะครับป้ายสวย นะป้ายนี้นะครับ ซื้อมาติดด้วยนะครับ ซื้อมา 25,000 นะครับป้ายทะเบียนนะครับ9กล499เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เปิดจำหน่ายพร้อมป้ายไปเลยนะครับ ได้รถ นะครับสวยๆใหญ่ๆก็เอาป้ายสวยๆไปก้าวหน้าก้าวหลังนะครับใครได้ไปก็จะได้ก้าวหน้าก้าว ไกลในเรื่องของการทำงานเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับช่องพีทรถสวยนะฮะใครสนใจนะฮะทักทายเข้ามา 096-1499985 นะครับโทรสอบถามเข้ามาเลยหรือว่าจะแอดลงไลน์นะครับลิงก์ไลน์ก็ ใต้คลิปนะครับที่ผม ฝากลิงก์ไว้ให้นะครับคันนี้ก็ มีเล่ม นะเอกสารครบพร้อมโอน นะครับ ฝากไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ